อย่ากล้ำอย่ากล้ำ ยิงกินก็ตา กินกินไก่ได้ยังนี่
นั่ง ไม่รู้นี่
อะ
ไม่รู้
กินก็ไปตา กินมาก็ได้ไอ้นู่ว่ากะโลกสักที
น้ำตายตายจนปล่อยเว้นไป ได้ยินไหมเนี่ย
ไปลาด ร้อยเลยยกขึ้นเด็ดกินเลยนะ
แต่ซึ่งนี่นี่นี่เตี๋ยกูนั่งในเรือนเคยเนี่ย
เล่นไม่ได้เลย ใจแล้ว
ไม่รู้ว่าที่ไหนไม่เดี๋ยวกู
เออกินไอ้เด็ดตา
ตึงไปไหน
อาบน้ำ
มันเบื่อมั้ย
<laughs> ตีริบเลยยกขึ้น น้อยเปลือ ฮะ เกี่ยวตา จัดเม็ดเนื้อ
กลางไอ้ใจโอ้ยเกกเดือดเลย
กลางเบื่อปัดเป็ดไก่ ก็จีกเนื้อเลย
เมียงไปไหนแบบ
ไปลาด
นี่นี่นี่ไม่จำว่าบ้านใกล้เนี่ยนังอยู่
บ้านเรานี่
ฮะ
บ้านเรา แต่อยู่นี่อายุปือคนเดียวอะไรไม่เห็น ไอ้เล้ง
นี่มันรู้
มัน
อ๋อกลัวมันเรา
อ่ะ เอาปิดจานไว้ ร้อยไหมกาว ฮะ
ร้อยไม่ร้อยกินกินบ่เหลียงรัง
เออ เออน้ำไม่ตัวเกี้ยวไป
ฮะ
เอาไม่ไหวแต่แต่กินนานไม่ตั้ม ฮะอืมหกเม็ด
ทีนี้ทีนี้กูนั่งเดินเรามา
ว่าลื่นเรา นอนไม่ยกขึ้นเลยยกขึ้นเร็ดมัวเม็ด มัวไหม
เดี๋ยวกูออกมานี่มือได้เลย
แต่ไม่ได้นอนนี่เบอ
เอาไม่กินอ่ะ
อืมกินเลยแต่กินยาลาแต่เดียว
ไม่กินอ่ะ
กินกี่กำเลยอะ ฮะ
อ่ะตุ้ย
ได้ยินน้ำไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่านอนก่อนลาวกินน้ำก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
จับเลย เดี๋ยวเดี๋ยว